สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตรงกับวันที่ 20 มกราคม 2568 ครับ พามาดูราคาหอมแดงครับท่านผู้ชม มาสายแล้วครับ มาสายแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาตอนตี 5 ของบ่เหลือเลย ดีที่มาทันครับ เหลือบ่หลายเด้อ
เหลืออยู่ครับ
อันนี้แต่ประมาณเหลือบ่กี่โลดอก ตัวนี้ราคาส่งเด้อ เพิ่นส่งให้ 31 บาทครับ 31 บาท นี่ก็ของเขาสั่งเบิด ผมมาแย่งเขาได้ 10 ถุงครับ ถุงละ 30 โลเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอามาจากไหนเนี่ย
ตัวนี้ผมก็เอาห้าถุงครับ อันนี้ผมเอาห้าถุงเด้อ ราคาเพิ่นบอกว่า 34 ต่อเพิ่นได้ 33 บาทครับ นี่คือจุกยาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง จุกยาวต่อ 34 และ 33 ผมเอาห้าถุงครับ ห้าถุงเนี่ย งามบ่งามเบิ่งเอาเองเด้อพ่อแม่พี่น้อง งามบ่งามเบิ่งเอาเองเด้อ มาช่วงตี 5 บ่เหลือของเด้อ ต้องมาตั้งแต่ตี 3 ตี 4 ครับ ตี 4 พอดีครับ ตี 4 ตี 4 ครึ่งพอดีเด้อ มาตี 5 บ่เหลือของเลยพ่อแม่พี่น้อง เขาซื้อเบิดจ่อย นี่คือสภาพ ไปเบิ่งคันต่อไปครับ ว่าสิราคาใด อันนี้หน่วยใหญ่ครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยแดงเท่าใดครับ มันออกชมพูเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผมซื้อห้าถุงครับ ถุงละ 30 โลเด้อ เพิ่นส่งให้ 30 บาทครับ นี่ ปิดท้ายด้วยกระเทียมแก้วครับ ส่งโล 140 จัมโบ้ จัมโบ้ครับ